ทุกคนก็คงจะเคยได้ยินเรื่องระบบวรรณะของอินเดียใช่ไหม คือตามกฎหมายนะไม่ให้มีแล้วนะระบบวรรณะนะแต่ว่าในสังคมก็ยังมีอยู่ ก็จะเปลี่ยนค่อนข้างยาก เพราะว่าระบบกฎหมายอะไรก็ยังไม่ชัดเจนนะระบบลงโทษอะไรก็ไม่ชัดเจน เพราะงั้นเขาก็ยังมีความเชื่อกันแนวนี้มากกว่า อีกอย่างคนที่เป็นแนวผู้นำผู้มีอำนาจนะเขาก็ยังเชื่อในระบบวรรณะกันอยู่เลย เพราะงั้นถึงแม้ว่าจะออกกฎหมายมาแต่มันจะช่วยอะไรได้ อาจจะเป็นการออกกฎหมายเพื่อไม่ให้ชาวโลกดูถูกอะไรงี้มั้ง ทีนี้อยากจะพูดถึงเรื่อง วรรณะที่เหมือนกับว่าหายใจก็ผิดแล้วดาลิตก็ชนชั้นต่ำนั่นแหละสำหรับชาวอินเดียก็จะมองว่าเป็นแนวชนชั้นต่ำชนชั้นล่าง แต่สำหรับคนไทยก็อาจจะเป็น คนจนธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละ คือไม่ได้เป็นถึงขั้นคนเร่ร่อนอะไรแบบนั้น แบบว่าถ้าเราเห็นเป็นลุงแก่ๆเดินมาเนี่ยเรายังยกมือไหว้ได้อยู่เลย กลุ่มคนที่อยู่ต่ำสุดของระบบนี้ถูกเรียกว่าดาลิตหรือคนสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าจัณฑาล คำว่าดาลิตเนี่ยแปลว่าผู้ถูกกดขี่ผู้ที่ถูกทำลายแบบนั้นเลยนะ แล้วลองคิดดูสิว่ามันหนักขนาดไหน ถือว่าเป็นคนกลุ่มนอกเลยที่น่าจะไม่ได้อยู่ในวรรณะทั้งสี่ด้วยซ้ำในมุมมองของเขา คนเหล่านี้กำลังต่อสู้กับข้อจำกัดที่ไม่ได้เกี่ยวกับเงินอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ด้วย คือเหมือนเกิดมาคุณไม่มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แล้วตั้งแต่เกิดมาแบบนั้นเลย จะจงเกลียดจงชังอะไรขนาดนั้นก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อย่างเรื่องข้อห้ามแปลกๆในชีวิตประจำวันนะ มันก็ดูเป็นการกีดกันทางสังคมที่มันดูบ้าคลั่งมากครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบท พื้นที่ชนบทเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นที่อยู่ของดาลิตเกือบ 90% อย่างเช่น ข้อห้ามนะดูนะ บ่อน้ำที่ตักไม่ได้ ถูกห้ามไม่ให้ตักน้ำจากบ่อน้ำสาธารณะในหมู่บ้าน แล้วส่วนใหญ่นะบ่อน้ำเป็นของวรรณะสูง เฮ้ย บ่อน้ำมีเจ้าของด้วย ถ้าเกิดว่าพวกเขาอยากจะได้น้ำสะอาดนะก็ต้องรอให้คนวรรณะอื่นเมตตาตักให้ หรือไม่ก็ต้องใช้บ่อน้ำแยกที่คือสกปรกอะ เอาง่ายๆเลยถ้าสมมติมีบ่อน้ำอยู่บ่อเดียวนะ ผมเนี่ยเป็นวรรณะต่ำแล้วเพื่อนๆเป็นคนที่วรรณะสูงกว่า ผมก็จะนั่งรออยู่อย่างนั้นแหละจนกว่าเพื่อนๆใครสักคนหนึ่งจะเดินมา เอ้ยน่าสงสารว่ะตักน้ำจากบ่อน้ำให้ผมกิน ผมไม่มีสิทธิ์ตักเอง แล้วเราก็ไม่ได้ฐานะต่างกันด้วยนะ คือจนเท่ากัน แต่ว่าเพื่อนๆวรรณะสูงกว่าผม โอ้มันเป็นระบบอะไรกันเนี่ย ต่อมาเรื่องของวัด โอ้โห นอกจากวรรณะจะตกต่ำและยังหาความสงบทางจิตใจไม่ได้อีก ทุกคนควรจะมีสิทธิ์เข้าวัดใช่ไหม แต่ว่าในหลายๆหมู่บ้าน ดาลิตนี่ถูกห้ามไม่ให้เข้าไปในเขตวัด ก็คือต้องนั่งอยู่ด้านนอกของบริเวณพิธี อย่าแอบมองนะ อยู่ไกลๆได้ เพราะมีความเชื่อที่ว่าพวกเขาน่ะเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์ ถ้าเกิดว่าสัมผัสใครคนนั้นก็แปดเปื้อน ถึงแม้จะเพิ่งอาบน้ำล้างมือมาใหม่ๆ ก็ถือว่าแปดเปื้อนอยู่ดี จานอาหารก็ต้องแยกกัน คือดาลิตเนี่ยก็มีสิทธิ์ได้เรียนหนังสืออยู่ แม้แต่ในโรงเรียนน่ะ แต่ว่าเรื่องราวที่มันน่าเศร้าคือ เขามีรายงานมาด้วยว่า เด็กดาลิตนี่จะถูกบังคับให้นั่งแยกจากเด็กวรรณะสูงตอนกินอาหารกลางวัน บางโรงเรียนนี่อาจจะต้องใช้จานชามที่มีสัญลักษณ์เฉพาะตัวด้วยซ้ำ เช่นอาจจะเขียนไว้ที่ก้นจานว่าจนกับรวยแบบนี้มั้งแบ่งแยก แต่ไม่เป็นไรหรอกอันนี้ก็ไม่เท่าไหร่ แต่ในความรู้สึกของเด็กๆก็คงจะรู้สึกน้อยใจแหละว่าโอ้โหนี่ เราโดนปลูกฝังให้เป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็กเลยให้มีความรู้สึกว่าวรรณะที่สูงกว่านั้นน่ะน่ากลัว ทีนี้หลังจากได้ร่ำเรียนเริ่มเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวโตขึ้นมาต้องมีการแต่งงาน ถึงเป็นดาลิตก็ต้องแต่งงานนะเพื่อที่จะสืบเชื้อสายดาลิตต่อไป น่าเศร้าเหมือนกันนะเนี่ย นามสกุลในอินเดียมักจะบอกวรรณะได้อย่างชัดเจนครับทำให้หลายคนนี่พยายามจะหลีกเลี่ยงการใช้นามสกุลเดิมเพื่อจะได้หนีจากการตีตราไง ถ้านามสกุลฝั่งไหนดูดีกว่าก็เอานามสกุลฝั่งนั้นนั่นแหละแต่มันก็ยากอยู่ดีเพราะว่าการแต่งงานข้ามวรรณะเนี่ยนะโดยเฉพาะระหว่างดาลิตกับวรรณะที่สูงกว่ามันเป็นเรื่องที่ นำมาซึ่งความรุนแรงแล้วก็ต่อต้านอย่างรุนแรงมาก แม้ว่าพวกคุณจะรักกันก็เหอะแต่ว่าทั้งประเทศไม่เห็นด้วยอย่าได้มีความสุขเลย โหดร้ายไม่รักกันไม่ได้มีด้วยนะดาลิตที่ รวยกว่าคนที่วรรณะสูงกว่าแต่เขาก็ยังถือว่าเป็นชนชั้นต่ำอยู่ดีเป็นวรรณะที่ต่ำมีเรื่องของอาชีพโดนจำกัดงานที่ต้องทำครับอาชีพเหล่านี้เป็นงานที่สังคมมองว่าสกปรกแล้วก็ต้องสัมผัสกับสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์รู้ไหมว่าเขากำหนดให้ทำอาชีพอะไรซะส่วนมาก เป็นนักขนของสกปรก ไม่ใช่แค่คนกวาดขยะนะนี่คืออาชีพที่โคตรโหดร้ายเลยนะแล้วก็เป็นที่ถกเถียงในระดับโลกเลยครับเถียงกันมานานแล้วรัฐบาลก็ห้ามแล้วตั้งใจห้ามไหมไม่รู้แต่ก็ยังคงมีอยู่ โดยเฉพาะในชนบทนะก็คือ แหมกินข้าวหรือยัง การเก็บการขนถ่ายของเสียจากมนุษย์ด้วยมือเปล่าบังคับให้ใช้มือเปล่าด้วยว่าห้ามใช้อุปกรณ์ทำไมมันต้องทำกันถึงขนาดนี้ถ้าดีขึ้นมาหน่อยนะก็ให้ลงไปทำความสะอาดท่อระบายน้ำทิ้งที่เต็มไปด้วยสารพิษนั่นแหละโดยไม่มีอุปกรณ์ป้องกันที่ดีพอเหมือนเดิมพยายามให้ใช้มือเปล่า แล้วมันมีความจริงที่น่าสะเทือนใจอีกนะคนที่ทำงานเสี่ยงตายแบบนี้ส่วนใหญ่คือ ดาลิตผู้หญิง เพราะว่าเขาถือว่ามันไม่ใช่งานที่ต้องใช้แรงมากไงเพราะงั้นดาลิตผู้หญิงเนี่ยคือแรงงานหลักเลยที่ต้องทำอะไรประมาณนี้ส่วนผู้ชายจะโดนใช้ไปทำอย่างอื่นที่ใช้แรงมากกว่า ผู้หญิงก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่เปราะบางที่สุดเพราะว่า ก็กินอาหารก็ไม่ได้กินดีสุขภาพร่างกายก็ไม่ได้มีภูมิต้านทานภูมิป้องกันที่แข็งแรง ก็เลยเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากก๊าซพิษในท่อหรือไม่ก็การติดเชื้อร้ายแรง ถ้าสมมติลองเป็นแผลตรงขานิดนึงเนี่ยเดินโดนสังกะสีบาดแล้วก็ลงไปในน้ำนั้นเพื่อนๆคิดว่าเป็นไง ติดเชื้อ 100% น่ะทีนี้ดาลิตที่เป็นชาวนาเขาก็ไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองหรอกส่วนใหญ่นะก็เป็นชาวนาไร้ที่ดินทำมาหากินเป็นได้มากสุดก็เป็นแรงงานรับจ้างรายวันในไร่ของคนที่วรรณะสูงกว่า ก็เลยทำให้ไม่มีอำนาจต่อรองอะไรทั้งนั้นแล้วก็ถูกผูกอยู่กับวงจรความยากจนเหมือนบังคับไม่ให้รวยนะ ชีวิตของแกห้ามดีกว่านี้เด็ดขาดเพราะงั้นแกทำอาชีพได้เท่านี้แหละ นอกจากว่าจะบังเอิญไปเก็บของมีค่าอะไรได้เอง ห้ามทำธุรกิจ แม้ว่าจะมีเงินลงทุนจากการอะไรสักอย่างนะถึงแม้จะพอมีเงินห้ามลงทุน แต่ว่ามีอยู่นะดาลิตที่พยายามจะเปิดร้านค้าหรือว่าทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหารก็โดนคว่ำบาตรจากวรรณะอื่นเพราะว่าคนวรรณะสูงไม่ต้องการซื้ออาหารหรือสินค้าจากคนไม่บริสุทธิ์ เพราะงั้นคนที่จะซื้อกินก็คือดาลิตด้วยกันเองแต่ดาลิตด้วยกันก็ดันไม่ค่อยมีตังค์อีก จะรวยเมื่อไหร่ เหมือนเป็นคนที่ต้องอยู่ต่ำสุดของระบบห่วงโซ่อาหารทั้งเศรษฐกิจแล้วก็สังคมไปตลอดเลย แต่ก็เอาละแม้ว่าจะเจอเรื่องที่มันโหดร้ายอะไรขนาดนี้นะแต่ว่าดาลิตก็ไม่ได้ยอมแพ้ บางคนนี่นึกว่าดาลิตเป็นชื่อคนไปแล้วเป็นกลุ่มคนนั่นแหละวรรณะ พวกเขามีความพยายามอยู่เหมือนกันนะที่จะหลุดพ้นจากเรื่องแบบนี้ให้ได้ แม้ว่าทางสังคมจะไม่เห็นด้วย ทางผู้นำอินเดียเขาก็มีกฎหมายที่ให้โควตาสำหรับดาลิตในการเรียนแล้วก็เข้าทำงานในภาครัฐด้วยนะ คล้ายๆกับโควตานักเรียนยากจนบ้านเราเนี่ยแหละแต่ว่าถูกบังคับใช้เพื่อแก้ปัญหาทางสังคม แล้วโควต้านี้ทำให้ดาลิตรุ่นใหม่จำนวนมากมีโอกาสเข้าถึงมหาวิทยาลัยแล้วก็เริ่มทำงานที่มีเกียรติได้ แต่อย่าลืมนะว่าถึงจะมีเกียรติก็มีเกียรติสำหรับกลุ่มดาลิตนั่นแหละแต่คนอื่นๆที่วรรณะสูงกว่าล่ะเขาก็จงมองว่าคุณต่ำกว่าอยู่ดีก็อาจจะมองว่าเฮ้ยมึงปีนเกลียวนะเนี่ยหรือว่าลามปามอะไรแบบนั้นก็เลยมีแต่ความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลา พอดาลิตเริ่มมีฐานะดีขึ้นบางคนก็เริ่มกล้าที่จะท้าทายขนบธรรมเนียมก็คือรัฐบาลเขาประกาศมาแล้วไงว่าไม่มีเรื่องของวรรณะแล้วนะลองดูไปตักน้ำจากบ่อกินเองโดนกระทืบ แล้วคนที่รุมกระทืบก็ไม่ใช่ใครดาลิตด้วยกันนั่นแหละโดนวรรณะที่สูงกว่าสั่งให้ทำอาจจะให้เป็นเงิน แล้วอีกเรื่องที่แหมพยายามจะเลี่ยงไม่อยากจะพูดถึงเลยผู้หญิงดาลิตก็พอรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่า เลือกไม่ได้นะมักจะตกเป็นเหยื่อของนั่นแหละเกี่ยวกับอะไรแนวนั้น ทางเพศการทำลายร่างกาย และดูเหมือนจะไม่ค่อยมีใครให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ด้วยนะถ้าเกิดว่าโดนทำอะไรขึ้นมาแล้ว เฮ้ยโคตรน่าหดหู่นะเพื่อนๆหดหู่ไหม บางคนก็เรียกว่าดาริตบางคนก็เรียกว่าทาริตแล้วแต่ว่าจะเรียกอะไรนะแต่ว่าภาษาอังกฤษเขียนว่าดาริตนั่นแหละ ก็ประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ